Stand by Me 2 โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปภาค 2 สวัสดีครับ กลับมาพบกับหนังหุ้มปลายกันอีกแล้วนะครับ รายการข่าวหนังอัปเดตสุดไวที่ใส่ใจมามอบให้คุณ วันนี้เรามีข่าวภาพยนตร์การ์ตูนคลาสสิกตลอดกาลโดราเอมอนมาฝากกันครับ Stand by Me 2 โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปภาค 2 เป็นภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันที่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างสรรค์ในรูปแบบของ 3D ขึ้นมา โดยได้หยิบเอาโดราเอมอนตอนปกติจากหนังสือการ์ตูนนำมาสร้างเป็นหนังโรง ซึ่งเป็นภาคต่อของ Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปภาคแรก ที่เข้าฉายไปเมื่อปี 2014 ซึ่งถือว่าเป็นหนังแอนิเมชัน 3D เรื่องแรกในตระกูลของการ์ตูนโดราเอมอนที่เป็นฉบับภาพยนตร์เพื่อฉลองครบรอบอายุ 80 ปี ให้กับอาจารย์ฟูจิโอะ เอฟ ฟูจิโกะผู้ให้กำเนิดการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนนั่นเอง และในครั้งนี้ความพิเศษของ Stand by Me 2 เรื่องนี้ก็คือเป็นหนังการ์ตูนแอนิเมชันที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ 50 ปีของโดราเอมอน เช่นเดียวกับหนังโดราเอมอนตอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะที่เพิ่งฉายไปเมื่อปีที่แล้ว โดยหนังภาคนี้จะเล่าถึงเรื่องราวของโนบิตะที่ได้พบกับหลานของตัวเอง ที่เดินทางมาจากอนาคตพร้อมกับโดราเอมอน เพื่อกลับมาช่วยเหลือโนบิตะให้ได้แต่งงานกับชิซุกะ เด็กสาวที่เขาแอบชอบมาตลอด รวมไปถึงการที่โนบิตะและโดราเอมอนได้ย้อนเวลากลับไปหาคุณย่าของตัวเองอีกครั้ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นฉากที่แฟนๆเรียกร้องให้เขียนเนื้อเรื่องขึ้นมาในหนังครบรอบ 50 ปีภาคนี้ โดยผู้กำกับทากาชิ ยามาสกิ รับประกันว่าจะต้องสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆโดราเอมอนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยทีเดียว Stand by Me 2 จะกำกับและเขียนบทโดยทากาชิ ยามาสกิ และริวอิจิ ยามิ 2 ผู้กำกับที่เคยสร้างความประทับใจมาแล้วใน Stand by Me โดราเอมอนภาคแรก และยังได้สุดะมาสกิ มารับหน้าที่ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ในครั้งนี้อีกด้วย หนังได้วันเข้าฉายในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเปิดรอบพิเศษ 1-5 เมษายนนี้ และรอบปกติเริ่มตั้งแต่ 6 เมษายนเป็นต้นไป แม่ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ตูนคลาสสิกที่แฟนๆของโดราเอมอนไม่ควรพลาดเลยนะครับ และแฟนๆหนังหุ้มปลายก็สามารถชมตัวอย่าง Stand by Me 2 โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปภาค 2 นี้ได้แล้ว ที่ลิงก์ที่เราแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และตามธรรมเนียมครับ ก่อนที่เราจะไปชม Stand by Me 2 โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปภาค 2 นี้ หนังหุ้มปลายก็แนะนำให้หยิบ Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปภาคแรก และการ์ตูนโดราเอมอนฉลองครบรอบ 50 ปี ตอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ มาชมกันไปพลางๆก่อนในช่วงนี้ ก่อนที่เราจะได้ไปชม Stand by Me ภาค 2 ในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้าก็เข้าท่าดีไม่น้อยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง Jingle Bell เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากพวกเราหนังหุ้มปลายนะครับ และตอนนี้หนังหุ้มปลายเราก็สามารถติดตามได้ทั้ง 2 ช่องทาง ทั้งทาง Facebook และ YouTube แล้วนะครับ ยังไงฝากติดตามทั้ง 2 ช่องทางนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วหนังหุ้มปลายไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ